สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ และนักเรียนที่น่ารักทุกคน กับผมร้อยตำรวจตรีสมบัติประวันรำเป็นครูตำรวจแดประจำโรงเรียนเมืองพัทยา9มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 จนถึงบัดนี้ ในวาระคล้ายวันครบรอบปีที่ 66 กระผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ รวมทั้งบุญบารมีของหลวงพ่อบุญมีซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ ขอช่วยโปรดดลบันดาลให้ท่านคณะครูอาจารย์และนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจธนินทร์รุ่งโรจน์วงศธรครับ เป็นครูตำรวจแดก็ตั้งแต่ได้เข้ามาสอนโครงการแดที่โรงเรียนเมืองพัทยา9ก็ได้รับความรักความอบอุ่น ความเมตตาจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ตลอดจนคณะครูทุกคนทุกท่าน และรอยยิ้มจากนักเรียนที่น่ารักของโรงเรียนเมืองพัทยา9เนื่องในโอกาสครบรอบวาระดิถีที่ดี ผมก็ขออวยพรให้ท่านผู้อำนวยการ ตลอดจนคณะครูบุคลากรของทางโรงเรียนทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และช่วยกันพัฒนาให้โรงเรียนของเราได้ก้าวต่อไป ขอขอบคุณมากครับ
66 ปีสีสง่างามพร้อมสรรพ เอกลักษณ์โดดเด่นฟ้าดำหรู 66 ปีที่สร้างบัณฑิตชู ให้ออกสู่สังคมชนชาติไทย สวัสดีค่ะ นางชัญญาเสมอมิตรนะคะ หรือครูอิ๋วนะคะ ก็จะมาแสดงความยินดีนะคะ กับเมืองเก้าที่วันนี้ได้ครบรอบนะคะ คล้ายวันเกิด 66 ปีนะคะ ของการก่อตั้งโรงเรียนมา แล้วก็ตัวเองก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของเมืองพัทยาเก้านะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้สอนเด็กที่นั่นและทำงานร่วมกับพี่ๆน้องๆทุกคนที่ผ่านมามีความสุขเสมอค่ะ แล้วก็จะอยู่ คู่กับเมืองพัทยา 9 ไปตลอดนะคะ No matter how many years pass, Pattaya City School 9 will always be my angel. Happy birthday.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองพัทยา 9 วัดโพธิสัมพันธ์ ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะคุณครูทุกท่าน และนักเรียนที่น่ารักทุกคน ดิฉัน นางสาวสุภาพร ผลาสมบัติ คุณครูโรงเรียนเมืองพัทยา 4 วัดหนองใหญ่ เนื่องด้วยวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2564 ที่จะถึงนี้ เป็นวันคล้ายวันสถาปนาของโรงเรียนเมืองพัทยา 9 วัดโพธิสัมพันธ์ ครบรอบ 66 ปี โอกาสนี้ดิฉันใคร่ขออาราธนา อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สำหรับโรงเรียนเมืองพัทยา 9 ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ก็ขอให้รักษามาตรฐานและคุณภาพดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลดีนะคะ เป็นครูจากโรงเรียนเมืองพัทยา2เจริญราษฎร์อุทิศนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนเมืองพัทยา9เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนา 66 ปีนะคะ ก็ขอให้โรงเรียนเมืองพัทยา9นะคะ อยู่เคียงคู่กับนักเรียนแบบนี้ตลอดไปนะคะ เพื่อให้สร้างนักเรียนที่ดีมีคุณภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คณะผู้บริหารคณะครูนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ